สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำตัวพุดนะคะ ที่สำหรับจะร้อยตาข่ายนะคะ ก็ ประมาณนี้ นะคะ เป็นดอกพุด นะคะ เลือกเลือกไม้จิ้มฟันที่บางๆนะ เพราะว่า มันจะได้ ตัว ก้านพุดจะได้ไม่หนามากนะคะ เราจะใช้เหรียญห้าเหรียญสลึงนะคะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะคะ เป็นเป็นตัว ตัดแบบนะคะ อันนี้เวลาเราตัดเนี่ย เราจะใช้ เราจะใช้กระดาษทิชชู่ แปดชั้นเนาะแปดชั้น อันนี้มันจะประกบกันสองชั้นอย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้แปดชั้น เราค่อยๆตัดเอานะคะ นะคะ เราได้แปด ตัดทีละชิ้นอย่างนี้นะคะ เพราะว่า เราอย่าไปตัดรวมกันเยอะๆ เวลารวมกันเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราก็ มานั่งมานั่งฉีกออกมันจะเสียเวลานะคะ บางคน ถ้าเรามีเครื่องต่อกลีบเราก็ใช้เครื่องต่อกลีบอันนี้ ใครๆก็ทำได้ นะคะ เพียงแต่มีเหรียญสลึง มาทำมะลิเขาก็จะเพิ่มขนาดเป็นเหรียญอะไรนะ ห้าสิบตังค์ใหญ่สุดก็น่าจะเป็นสองบาทห้าบาทก็แล้วแต่นี่ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ อันนี้คือ เนี่ยค่ะ ถ้าเราตัดให้ตัดให้เป็น อย่างนี้ไว้เลยแปดชั้นก็คือตัดทีเดียว ตัวที่จะ ห่อมันนะคะ ห่อ นี่แล้วก็พับ พับตามยาวนี้ก็ได้ มันมีประโยชน์ไหมนี่พับตามยาวพับตามขวาง อ่าไม่ต้องไม่ต้องซ้อนทับกันนะคะ เพราะว่า มันเสียเวลามาแกะเวลามันติดกันนะคะ เวลาเราตัดแล้วตรงอ่ะประมาณนี้นะคะ นะคะ มันจะเป็นชิ้นอย่างนี้ใช่ไหม ชิ้นอย่างนี้ตัดครึ่ง อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วอันนี้ก็ตัดอีก นะคะมันจะเป็นครึ่งของตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วอันนี้ นะคะ ก็มาตัดครึ่งออกอย่างนี้นะคะ ก็จะอยู่อย่างนี้ ลักษณะให้ดู นะคะ เราก็เอาแผ่นตัวนี้นะคะ ไว้เป็นตัวห่อ เสร็จแล้วเราก็ อุปกรณ์อีกอันหนึ่งก็คือมีตัวนี้ ฟอลเทปสี สีเขียวอ่อน นะคะ วิธีการนะคะ เราเอาไม้จิ้มฟัน นะคะเดี๋ยวดูตรงนี้ มันจะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งมันจะอยู่ประมาณนี้นะคะเราไม้จิ้มฟันวางไว้ที่ตรงกลาง นี่ค่ะเราไม่ต้องพับนะเรากะประมาณเอาอันนี้พับให้ดูเฉยๆ ตรงนี้ประมาณกึ่งกลาง นะคะเสร็จแล้ว ให้เราวางไว้กับพื้นนะคะโดยอาจจะ หาผ้าหรือว่ากระดาษที่ ไม่ทำให้มันลื่นนะคะ นะมาวางเพื่อไม่ให้มันไอเนี่ยมัน ลื่นไปลื่นมาเสร็จแล้วเราก็ จับจีบ นะจับจีบตรงนี้ เราต้องการให้ปลายมันแหลมอย่างนี้ นะคะให้ปลายมันแหลมแล้วก็ขยุ้มเข้า นะคะตัวนี้จะเป็นตัวดอกในมันตัวนี้ กดให้มันแหลมเลย นะคะ อันนี้มันเป็นเหรียญเล็กมันจะทำยากนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็เอากระดาษตัวที่เราจะห่อนะคะชั้นนอกนะคะ เราจะวางตรงกลางเหมือนกันนะคะแต่ว่าเวลาพับนี่นะคะให้ก้านเห็นไหมคะก้านมันจะทะแยงมุมไม้แบบนี้นะคะแล้วเราก็พับ พับทะแยงมุมลง ตั้งลงกับพื้นก็ได้นะคะเสร็จแล้วเรารวบรวบลงอย่างนี้ รวบลงเบาๆนะคะเดี๋ยวมันจะขาด นะคะมันจะเป็นเป็นกลีบเนี่ย เป็นรอย เป็นกลีบเป็นจีบของ ของดอกไม้อะค่ะแล้วเราก็หมุนนิดนึง อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะมันจะเป็นรอยจีบของ ของกลีบดอกไม้ของดอกไม้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ อันนี้มันคือพุดเนาะเราไม่ได้ทำมะลิ นะคะ เราบีบบีบแถวแถวตรงคอมันเสร็จแล้วเราเอามือเนี่ยค่ะ กดลงไปนิดนึงตรงปลายมันเพื่อให้ตรงนี้มันป่องออกนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ เงี้ย เห็นไหมคะ ให้มันบวมๆป่องๆออกนะคะเนี่ย ก็จะเสียเวลานิดนึงก็นึกว่าเราปั้นพุดดินแล้วกัน อย่างเงี้ยค่ะ นะ อ่า ได้แบบนี้นี่จริงๆแล้วทำอย่างนี้ไว้ก่อนเนี่ยนะคะทำอย่างนี้ไว้ก่อนเราค่อย เราค่อยมาติดกาวเพราะว่าเวลาเราทำบางทีมือเราเปื้อนกาวตรงเนี้ยแล้วเรามาจับเนี่ย ไอตัวมันจะเป็นขน มันจะเป็นขุยขึ้นมาวิธีการเนาะตรงนี้เราใช้นิ้ววัดอย่างนี้เลยค่ะที่ปลายนี้แล้วเราก็ตัดไว้นะคะ มันจะได้เท่าๆกัน อุปกรณ์ตัดตัวนี้ ให้แยกจากกรรไกรตัดกระดาษนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันมีกาวมันเหนียวเนี่ยเราตัดตัดทิ้งทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะคะให้มันมันจะได้เท่ากันอย่างนี้ ตรงนี้เราอย่าเพิ่งยืดนะคะอ๋อลืมบอก อันนี้เราไม่ใช้เราเราเราจะไม่ใช้ทั้ง ทั้งเส้นตัวนี้นะคะมันหนาเกินไปเราให้เราเอามีดคัตเตอร์ ตัดครึ่งนี้ค่ะปาด อันนี้เวลามัดดอกขาก็เหมือนกันเราก็จะใช้ลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ปาด กดกดคัตเตอร์ไว้อย่างนี้นะคะก็ค่อยๆวนไปค่อยๆเลื่อนไปอย่างเงี้ยค่ะ อย่ายกมีดพอยกมีดปุ๊บมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะถ้ายกมีดเนี่ย นะคะเสร็จแล้ว เนี่ยมันจะเท่าเท่ากันทุกอันเห็นไหมคะถ้าเราตัดไว้เสร็จแล้วเวลาเราจะใช้นะคะให้เรายืดออก ปุ๊บเนี่ยค่ะกาวมันก็จะออก ถ้าไม่ยืดกาวมันก็จะไม่ไม่ออกนะคะวิธีการพันนะคะ เราจะไม่พันไปเลยนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเลื่อนหลุดเวลาเราเสียบ ถึงมันจะมีกาวเคลือบก็ตามเนาะเราก็มันเราไม่ได้มีด้ายมัดวิธีการก็คือ เราวางเฉียงๆแบบนี้ก่อน เนี่ยค่ะวางเฉียงๆอย่างนี้ แล้วเราก็ดึงตัวนี้มา ปึ๊บมัดคอก่อนมัดคอให้แน่นก่อนอย่างนี้ค่ะ นะมัดคอให้แน่นและอันนี้มันอยู่ข้างล่างแล้วเวลาเราพับกลับไปมันไม่มีมันก็จะทำให้ดอกไม้นี่แน่นมันเป็นลักษณะของการพัน พันก้านดอกไม้ตามปกตินั่นแหละค่ะ นะ นะคะเสร็จแล้วเราก็พันลงมานะคะค่อยๆพันลงมาเห็นไหมคะ พันลงมา บีบด้วยนะคะบีบให้กาวตัวนี้ติดกับตัวนี้นะคะมันจะได้ไม่ ไม่เวลาเราทากาวมันจะได้ไม่ไม่ร่นไม่อะไรนะคะแล้วก็ค่อยๆหมุน เห็นไหมเนี่ย อ่าเห็นแต่มือครูอ่า นี่นะคะ พันไปปึ๊บอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็หมุน หมุนให้ตัวเนี้ยมันติดกันนะทีนี้ก้านมันก็จะได้ไม่ใหญ่มากเนี่ยค่ะ ก็ลักษณะแบบนี้ สวัสดีค่ะมาต่อกันนะคะ หลังจากที่เราได้ พุดในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ถ้าเราอยากให้หัวมันแหลมอีกแล้วก็บีบเข้าไปอีกนะคะตรงโคนมันเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวๆเห็นไหมคะอันนี้เราใช้ สีนะคะสีทาก่อนที่เนี่ยสีทาตรงนี้ก่อนนะคะก่อนที่เราจะ อ่ามันก็จะเป็นเหลือบๆเขียวๆคล้ายๆดอกพุดนะคะ เนี่ยเราเดี๋ยวเราเอา น้ำใส่ฟองน้ำแล้วฟองน้ำล้างจานก็ได้เราก็ตัดเอา เอาส่วนที่ อันนี้เนาะแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยเอาสีผสมอาหารหยดลงไปบางๆนะคะไม่ต้องไม่ต้องเยอะเนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวเราเอาไม้จิ้มลงไปในน้ำเนี่ย นะ เสร็จแล้วเราก็ มาทาตรงนี้ทาตรงโคนเนี่ยให้มันซึมๆเข้าไปอย่างนี้นะคะหมุนไม้ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ หมุนไม้ขึ้นไปนะคะมันจะไปตามริ้วของ อของรอยย่นของกระดาษนะคะอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ นิดหน่อยไม่ต้องเยอะก่อนที่เราจะทากาวนะคะ เอาบางๆนะคะ เห็นไหมน้ำมันแทบ น้ำมันใสมากเลยนะคะ ให้มันติดไม้ตรงนี้ นะคะ เอาไม้นะ ไม่เอาพู่กันนะคะ เดี๋ยวมันจะเปื้อเปียกไปหมด แล้วก็พันหมุนขึ้นไปอย่างนี้ หมุนขึ้นนะคะ ให้มันเป็นเหลือบๆเขียวๆนิดนึง อย่างนี้ค่ะ ตาม ตามรอยไอ้ เส้น หมุนไม่ขึ้น เอาอันใหญ่ก็ได้นะคะ อันนี้มันเล็ก มัน มันกิ้ง มันกิ้งหนีมือ นี่ค่ะ ปัดขึ้นไปตามริ้วนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ใช้พู่กันนะคะ พู่กันมันจะ พอเราจุ่มปุ๊บมันเปียกเลยนะคะ อันนี้ใช้นิดหน่อย อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ ลักษณะเห็นไหมคะ มีสีเขียวนิดนึง เป็นไปตามรอยกลีบของที่มันเป็นรอยย่นๆนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยทากาวนะคะ เดี๋ยวทากาวให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ถ้ามันหนืดมากก็เติมน้ำนะคะ ตอนนี้ค่อยๆหยดน้ำลงไป เราจะไม่ ไม่ใส่น้ำทีละเยอะๆนะคะ ค่อยๆ หยดลงไป เนี่ยค่ะ พอเราทากาวนะ มันก็จะสีเขียวมันก็ยังคงอยู่นะคะ กาวมันก็จะเคลือบสีเขียวไปด้วย เราเราไม่ได้ผสมสีเขียวลงไปใน กาวเหมือนกับมะลินะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำมะลิ เราจะทำดอกพุด เพื่อที่จะร้อยตาข่ายนะคะ เสร็จแล้วเวลาเราใช้งานเราก็ดึงตัวก้านมันออกเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นอย่างแบบนี้ เนาะเนี่ยค่ะ ไม้เราก็เอาไปใช้ต่อค่ะ ถึงบอกว่าไม่ให้ทาลงมาที่ไม้เดี๋ยวมันจะ ดึงออกยากนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ มันก็จะมีรูใช่ไหมให้เราเสียบเข้าไปตรงนี้ก้านมันก็จะถ้าเราใช้ตัว ไอเนี่ยบางหน่อยก้านมันก็จะบางเห็นไหมคะถ้าเราใช้ตัวใหญ่ก้านมันจะหนาปึ๊กเลยเดี๋ยวมันมีตัวที่หนาๆตอนแรกใช้ ไม้ใหญ่ๆนะนี่นี่ใช้ไม้ใหญ่ ดอกเล็กแต่ก้านหนาปึ๊กเลยนะคะนี่ไม้ใหญ่ นะคะ ประมาณนี้ นะคะ อันนี้ทำไม่ยากเราต้องใช้จำนวนมากในการร้อยตาข่ายสำหรับงานเครื่องแขวนนะคะอันนี้ก็ไปประยุกต์ใช้งานอื่นได้ทั้งหมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ